อ่ะครับต่อไปเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของตัวการปรับปรุงรายการบัญชีณวันสิ้นปีนะครับก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นส่วนสุดท้ายของตัว วงจรบัญชีที่เราศึกษากันนะครับก็คือณวันสิ้นงวด เราต้องทำอะไรบ้างนะฮะ ก็คือหลักๆก็คือเรื่องของตัวรายการปรับปรุงแล้วก็ปิดบัญชีนะครับทีนี้การปรับปรุงรายการณวันสิ้นงวดประกอบด้วย ส่วนต่างๆที่ประกอบกันก็คือ อ่าอันหนึ่งก็คือการตั้ง สำรองค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นะฮะซึ่งอันนี้ก็คือเราผ่านกันมาแล้วนะครับ อันหนึงก็เรื่องของตัวค่าเสื่อมราคานะครับซึ่งสำหรับใน ชั้นเรียนนี้เราก็ใช้กันในส่วนที่เป็นตัว อัตราเส้นตรงนะครับอัตราเส้นตรงซึ่งหมายความว่าค่าเสื่อมราคาก็คือ อ่า ราคาทุนหักราคาซากหารด้วยอายุการใช้งานนะครับอันนี้ก็คือ อัตราเส้นตรงนะครับถัดมา อีกอันหนึ่งก็คือ เรื่องของการ ปรับปรุงรายการการบันทึกเกี่ยวกับที่เราเรียกกันว่ารายการ ค้างรับค้างจ่ายนะครับรายการประเภท deferral นะก็คือเรื่องของตัว ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะครับอีกอันหนึ่งที่อยู่ในส่วนของ deferral ก็คือเรื่องของตัว รายได้รับล่วงหน้าก็คือ ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าก็คือรายการ ค่าใช้จ่าย ที่เราจ่ายออกไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับบริการซึ่ง ตัวนี้ ในขณะบันทึกเราจะบันทึกไว้เป็นรายการสินทรัพย์นะครับด้วยการเดบิตรายการสินทรัพย์ จากนั้นพอถึงณวันสิ้นปีแล้วก็ มาเครดิตเอาส่วนที่เรา ใช้ไปในระหว่างปีออกมาเป็นตัวค่าใช้จ่ายด้วยการเครดิตสินทรัพย์รายการนั้นแล้วก็ไปเดบิตเข้าบัญชีค่าใช้จ่าย ส่วนตัวรายได้รับล่วงหน้าก็คือหมายถึงรายการตัวที่เป็น หนี้สินก็คือเรารับเงินมาแล้วแต่ยังไม่ได้ให้บริการหรือยังไม่ได้ จ่ายตัวค่าสินค้าไปนะครับก็คือรับเงินมาก่อน นะครับก็เป็น หนี้สินตอนบันทึกเราบันทึกไว้เป็นหนี้สิน แล้วก็ในระหว่างปีถ้ามีการ service ให้ไปแล้วก็คือ ถึงจะ แบ่งออกมาเป็นตัวรายได้ที่เกิดขึ้นในงวดนะครับ อีกอันหนึ่งคือกลุ่มที่สองคือเรื่องของตัว accrue ก็คือเรื่องของค้างจ่ายนะครับ ค้างจ่ายก็มีอะไรบ้างนะฮะก็มี ตัว ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายกับอีกอันนึงก็คือตัวรายได้ค้างรับก็คือเรื่องของตัว accrue accrue revenue กับ accrue expense ซึ่งทั้งคู่นี้ก็จะเป็น รายการประเภทที่ว่าเรายังไม่ได้บันทึกเอาไว้ในระหว่างงวด เราก็มาบันทึกซะให้มันเรียบร้อยณวันสิ้นปีนั่นเองนะครับทีนี้มาดูว่า ในโจทย์ข้อ ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบ เนี่ย นะครับเป็นกระดาษทำการชนิด แปด ช่องนะครับ บางครั้งถ้าหากเราจะให้สะดวกเราก็อาจจะใช้เป็นชนิด สิบ ช่อง ซึ่งหมายความว่า สอง ช่องที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ เรื่องของตัว งบทดลองหลังปรับปรุง หรืออาจจะเป็นอีกอันนึงก็คือ เรื่องของการบันทึกต้นทุนขายก็ได้นะครับ ซึ่งในกรณีอันนี้ถ้าหากเรามาสังเกตดูให้ดี เราจะพบว่าในตัวงบทดลอง มีบัญชีซื้อนะฮะ การที่มีบัญชีซื้อปรากฏอยู่นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าธุรกิจนั้นบันทึก บัญชีสินค้าด้วย ระบบ รายงวด หรือที่เราเราเรียกกันว่า periodic นั่นหมายถึง สินค้าคงเหลือที่ปรากฏอยู่ในตัวงบทดลองก็คือสินค้าต้นงวดนั่นเองนะครับ สินค้าที่ปรากฏถ้าไม่มีการบอกว่าต้นงวดก็คือต้นงวด เพราะว่าอันนี้เป็น periodic นะฮะ ดังนั้น บัญชีสินค้าจะมาถูกบันทึกก็คือรายการปรับปรุงสุดท้ายก็คือการตรวจนับและตีราคาสินค้าณวันปลายงวดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ การปรับปรุงณวันสิ้นปีก็ประกอบไปด้วยเรื่องของตัว ลูกหนี้นะครับ การประมาณการเกี่ยวกับตัวราคาสินทรัพย์ที่ควรจะปรากฏอยู่ณสิ้นปี แล้วก็เรื่องของตัว ค้างรับค้างจ่าย ค่าเสื่อมราคา แล้วก็การตรวจนับและตีราคาสินค้าปลายงวดนะครับ ทีนี้มาดู คำถามกันนะครับ ในข้อ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ห้าสิบเจ็ด ถามว่า รายการที่หนึ่ง คืออะไรนะฮะ พวกรายการที่หนึ่งก็คือข้อมูลเพิ่มเติมของตัวงบทดลองที่ให้มานะตัวกระดาษทำการหรืองบทดลองที่ให้มาเนี่ยนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า วัสดุสำนักงานคงเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท นะครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ ในระหว่างปีเนี่ยวัสดุสำนักงานถูกซื้อเข้ามาทบมาเรื่อยๆ ตอนเบิกใช้นี่ ก็มีใบเบิกใช้แต่ว่าไม่มีการบันทึกบัญชีนะครับ ดังนั้น ยอดที่ปรากฏอยู่ในตัวบัญชีวัสดุ จำนวน สองพัน บาทเนี่ยเป็นยอดสะสมมาในระหว่างงวดที่มีการซื้อเข้านะครับ พอณวันปลายปีเรามาตรวจนับ เราพบว่าเหลืออยู่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ นั่นหมายความว่าในระหว่างปีก็มีการใช้ไปคือ สองพัน ลบออกด้วย สี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองนะก็คือถูกใช้ไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ดังนั้นการปรับปรุงรายการนี้นะครับ วัสดุสำนักงานในระหว่างปีถูกบันทึกเข้าทางด้านเดบิต สองพัน บาท เราก็เครดิตออก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อให้เขาคงเหลือ สี่ร้อยห้าสิบ ตามที่เราตรวจนับได้ แล้วทีนี้การเดบิตเราจะไปเดบิตเข้าเข้าบัญชีอะไร แล้วก็เดบิตเข้าบัญชี วัสดุสำนักงานใช้ไปก็มาเปิดบัญชีใหม่ขึ้นนะครับ เป็นบัญชีวัสดุสำนักงานใช้ไปนะครับ บันทึกเดบิต หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กับเครดิตบัญชี วัสดุสำนักงานออก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ใช้ตัวเลือก ข้อที่ สาม นะครับ ใช้ตัวเลือกข้อที่สาม คือเดิมทีวัสดุเนี่ยเราบันทึกไว้เป็นสินทรัพย์ พอมีการใช้ไปเราก็ต้องตัดออก ตัดออกไปเพื่อบันทึกเข้าไปเป็นตัวค่าใช้จ่ายภายใต้ชื่อบัญชี วัสดุสำนักงานใช้ไปนะครับ ทีนี้ใน ข้อมูลเพิ่มเติมข้อที่สองบอกว่าค่าเช่าจ่ายล่วงหน้านะครับ เป็นการจ่ายสำหรับเวลาหนึ่งปีเริ่มตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนปีหกหนึ่งนะครับ ค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า นะครับ ปรากฏยอดอยู่ เก้าพัน บาทนะครับ เป็น เก้าพัน บาทสำหรับ สิบสอง เดือนนะครับ คือณวันที่เรามีการจ่ายเงินค่าเช่าเนี่ย เก้าพัน บาทเนี้ย นะครับ เราบันทึก เดบิตบัญชีค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า เก้าพัน เครดิตบัญชีเงินสด เก้าพัน นะครับ หรือถ้าหากพูดง่ายๆก็คือเรา บันทึกไว้ทั้งก้อนไว้เป็นตัวสินทรัพย์ นะครับ พอถึงปลายปีเราก็ต้องเอา ส่วนที่เหลืออยู่ของสัญญาก็คือมกราถึงพฤษภาปี หกสอง กลับมาเป็นรายการสินทรัพย์ ส่วนที่ถูกใช้ไปตั้งแต่หนึ่งมิถุนาถึง สามสิบธันวารวมเจ็ดเดือนเนี่ยก็เป็น ค่าใช้จ่ายค่าเช่าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ทีนี้ เก้าพัน บาท นะครับ เจ็ดเดือนที่ถูกใช้ไปคือเท่าไหร่นะครับ ก็คือ เก้าพัน หาร สิบสอง คูณ เจ็ด ก็เท่ากับ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือ เราก็ ตัดเอาค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าออก ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ไปบันทึกเข้าเป็น ค่าเช่าจ่ายของปี ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ก็คือเดบิตบัญชีค่าเช่า ห้าพันสองร้อยห้าสิบ แล้วก็เครดิตบัญชีค่าเช่าจ่ายล่วงหน้า ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ก็จะเป็นตัวเลือกข้อที่ สองนะครับ ตัวเลือกข้อที่สอง ถัดจากนั้นมานะครับ รายการที่สาม คิดค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เขาถามว่าเอ่อตัวถามว่า รายการที่สามไม่ได้ถามถามว่ารายการที่สี่จะบันทึกอย่างไร รายการที่สี่คือคิดค่าเสื่อมราคาเครื่องตกแต่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เครื่องตกแต่งสำนักงานถูกบันทึกไว้ด้วยราคาทุน เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ถูกบันทึกไว้ด้วยราคาทุน เจ็ดหมื่นห้าพัน มีค่าเสื่อมราคาสะสม ติดมาด้วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ดังนั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คิดจากตรงไหน คิดจากราคาทุนนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน คิดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็เดบิตบัญชีค่าเสื่อมราคา เครื่องตกแต่งสำนักงาน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็เครดิตบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องตกแต่งสำนักงาน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เป็น ตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ ตัวเลือกที่หนึ่ง จากนั้นนะครับ คำถามข้อหกสิบถามว่ารายการที่ห้านะครับ บันทึกอย่างไรนะครับ ในรายการที่ห้าบอกว่ามีดอกเบี้ยเงินกู้ค้างจ่ายอยู่สองร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้ก็คือเรื่องลักษณะของรายการ ค้างรับค้างจ่ายณวันสิ้นปีคือรายการ accrue นะฮะ accrue ก็คือ รายการที่เกิดขึ้นแล้วแต่เรายังไม่ได้บันทึกนะฮะ เรายังไม่ได้บันทึกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิดบัญชีใหม่ ในตอนท้ายของตัว กระดาษทำการแล้วก็ยื่นยอดในช่องรายการปรับปรุงด้วยการเดบิต อะไรครับเดบิต ดอกเบี้ย เป็นค่าใช้จ่ายสองร้อยห้าสิบแล้วก็เครดิตดอกเบี้ยค้างจ่ายสองร้อยห้าสิบเป็น รายการหนี้สินที่เกิดขึ้นที่ต้องไปชำระในงวดถัดไปนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็คือ ใช้ตัวเลือกข้อที่สองเดบิตดอกเบี้ยจ่ายสองร้อยห้าสิบแล้วก็เดบิตอ่าเครดิตดอกเบี้ยค้างจ่ายสองร้อยห้าสิบนะครับเป็นรายการบัญชีที่เปิดใหม่ซึ่งยังไม่ปรากฏอยู่ในตัวงบทดลองเนื่องจากเป็นรายการที่เกิดขึ้นแล้ว แต่เรายังไม่ได้บันทึก ในระหว่างงวดนะครับก็มาบันทึกให้เรียบร้อยนะวันสิ้นปี นะครับ ถัดไปรายการที่หก นะครับ เขาถามว่ารายการที่หกคืออะไรค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้าเป็นเวลาหนึ่งปี เริ่มตั้งแต่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ก็แสดงว่าค่าเบี้ยประกันนี้ถูกบันทึกถูกใช้ไปในระหว่างปีก็คือหนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบธันวาคมปีหกสิบเอ็ดครึ่งปี ส่วนหนึ่งมกราคมถึงสามสิบ มิถุนายังไม่เกิดขึ้นก็ต้องเป็น สินทรัพย์ที่คงค้างอยู่ในตัวงบทดลองนะครับ ค่าเบี้ยประกัน จ่ายล่วงหน้าบันทึกไว้ สามหมื่น บาทนะครับ บันทึกไว้ สามหมื่น ครึ่งหนึ่งเป็นของปีนี้ปีปัจจุบันอีกครึ่งของปีถัดไปนะครับเราก็ ยังไงครับเคยเดบิตอยู่เป็นสินทรัพย์เราเครดิตออกครึ่งหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เครดิตค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้าออก หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ไปเดบิตเข้าบัญชีอะไรครับ เปิดบัญชีใหม่ก็คือบัญชี ค่าเบี้ยประกันจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายของงวดปัจจุบันนั่นเองก็คือเดบิตค่าเบี้ยประกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็เครดิตบัญชีค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้ก็คือจะ ตรงกับ รายการตัวเลือกข้อที่ ค่าเบี้ยประกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ตรงกับตัวเลือกข้อที่สองนะครับ รายการที่หกใช้ตัวเลือกข้อที่สองจากนั้นรายการที่เจ็ด นะครับรายการที่เจ็ดบันทึกอย่างไร นะครับ รายการที่เจ็ดบอกว่า ประมาณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดลูกหนี้นะ คำว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดลูกหนี้เราจำเป็นต้องปรับปรุง บัญชีค่าเสื่อมสะสมด้วยถ้าหากยังมีค้างมานะฮะให้เหลือเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูในงบทดลองในงบทดลองนี้ไม่ปรากฏบัญชี ค่าเผื่อ นะครับ ไม่ปรากฏบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นะครับ ดังนั้น ยอดลูกหนี้ หกพันเก้าร้อย บาทเราก็ นำมาคำนวณที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สามร้อยสี่สิบห้า บาท นะครับก็เป็นคำตอบก็คือเดบิตบัญชี หนี้สงสัยจะศูนย์แล้วก็เครดิตบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หกพันเก้าร้อย ก็คือ สามร้อยสี่สิบห้า ใช้ตัวเลือกข้อที่ สี่นะครับหนี้สงสัยจะศูนย์แล้วก็ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นะครับ จากนั้นข้อหกสิบสามถามว่า บัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดจะปรากฏ ในกระดาษทำการในลักษณะใดนะครับ ให้สังเกตว่าอันนี้เป็น periodic นะครับ สินค้าต้นงวด ปรากฏเดบิตอยู่นะครับ ยังไงครับ เราต้อง ปรับปรุงด้วยการเครดิตออก เครดิตออกที่ไหน เครดิตออกที่ เราโทษครับเราจะต้องทำการ ปรับปรุงด้วยการนำไปบันทึกเป็นต้นทุนขายนะครับต้นทุนขายไป ตัดกับรายการซื้อก็คือรายการนี้นะครับ จะถูกนำมายื่นยอดที่ งบกำไรขาดทุนนะครับ งบกำไรขาดทุนทางด้าน เดบิตนะครับเดบิตนะครับ งบกำไรขาดทุนทางด้านเดบิต นะครับ เพื่อเป็นรายการประกอบ ในการคำนวณต้นทุนขายควบคู่กับรายการซื้อ นะครับ สินค้าต้นงวดจะนำมายื่นยอดที่ งบกำไรขาดทุนนะครับ ส่วนสินค้าปลายงวดก็จะไปยื่นยอดที่ งบดุลนะครับ ถัดมาถามว่ากิจการนี้ มียอดขายสุทธิเท่าไหร่นะครับ ขายสุทธิคืออะไรขายสุทธิก็คือขาย หัก รายการรับคืนหักรายการส่วนลดจ่ายนะครับ ขายหักรับคืนหักส่วนลดจ่ายเรามาดูรายการขายมีเท่าไหร่นะครับขายคือหนึ่งล้านหนึ่งแสน รายการรับคืนคือ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับหักออก หนึ่งหมื่น แล้วก็มีอะไรอีก ที่เกี่ยวข้องกับ รายการขายก็คือรายการส่วนลดมีไหมเอ่ย ไม่มีรายการส่วนลดนะครับอันนี้ก็เท่ากับว่า ขายสุทธิก็คือ หนึ่งล้าน เก้าหมื่น บาทนะครับใช้ตัวเลือกข้อที่หนึ่ง นะครับ ใช้ตัวเลือกข้อที่หนึ่ง จากนั้นถามว่า สินค้าปลายงวด นะสินค้าปลายงวดจะปรากฏอย่างไร นะครับในกระดาษทำการก็คือปรากฏที่เมื่อสักครู่เราบอกว่าปรากฏในช่องเดบิตที่งบดุลนะครับ แต่สินค้าปลายงวดเกิดจากการตรวจนับ และตีราคาเมื่อบันทึกก็ต้องบันทึกทั้งเดบิตและเครดิตเพื่อให้ ดุลดังนั้นก็คือเราจะเดบิตที่ งบดุล เป็นสินทรัพย์ณวัน สิ้นปีแล้วก็เครดิต ที่งบกำไรขาดทุนเพื่อเป็นรายการ คำนวณต้นทุนขาย นะครับเช่นเดียวกับสินค้าต้นงวดนะครับก็คือสินค้าปลายงวดเนี่ย จะปรากฏอยู่ตรงนี้คู่หนึ่งนะครับ ก็คือเดบิต ในงบดุลแล้วก็เครดิต ใน งบกำไรขาดทุนนะครับเพราะว่าต้นทุนขายคืออะไรต้นทุนขายก็คือรายการซื้อ บวก ต้นงวด หัก ปลายงวดนั่นเองซื้อสุทธิบวกต้นงวดหักปลายงวดก็คือต้นทุนขายนะครับเพื่อให้ มาลงตัวกันตรงนี้นั่นเองนะครับก็คือเรามาดูตัวเลือกว่ามีไหมนะฮะ เดบิตที่งบดุลแล้วก็เครดิตที่ งบกำไรขาดทุนนะครับก็ มี ตัวเลือกที่สามคือเดบิตในช่องงบแสดงฐานะการเงินแล้วก็เครดิตในช่องงบกำไรขาดทุน จากนั้นข้อ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบห้า ถามว่าให้ใช้ตัวเลือกต่อไปนี้ในการคำนวณก็คือถามว่าซื้อสุทธิเป็นเท่าไหร่นะครับ ซื้อสุทธิก็คือซื้อบวกค่าขนส่งเข้า หักออกด้วยส่งคืนแล้วก็หักออกด้วยส่วนลดรับนะฮะ หักส่งคืนหักส่วนลดรับ ซื้อ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ซื้อ บวกค่าขนส่ง สองพันห้าร้อย หักส่งคืน ห้าพันห้าร้อย ไม่มีส่วนลดเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือได้เป็น เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ใช้ตัวเลือกข้อที่ หนึ่งนะครับ ถัดมาต้นทุนขายเป็นเท่าไหร่นะฮะ ต้นทุนขายก็คือสินค้าต้นงวด นะครับบวกซื้อสุทธิ หัก ปลายงวดนะครับ ในโจทย์ข้อนี้สินค้าต้นงวดคือ หนึ่งแสน สองหมื่นห้าพัน นะครับ บวกซื้อสุทธิก็คือซื้อสุทธิเราจะได้จากข้อเมื่อสักครู่นี้คือ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย จากนั้นหักออกด้วยสินค้าปลายงวด สินค้าปลายงวดจะอยู่ในรายการเพิ่มเติมคือสินค้าที่ตรวจนับและตีราคาได้อีก สองแสนหกหมื่น นะครับ ก็จะได้เป็นต้นทุนขายเท่ากับ หกแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย ใช้ตัวเลือกข้อที่สี่ นะครับ แล้วก็ถามว่ากำไรขั้นต้นเป็นเท่าไหร่ เมื่อสักครู่นี้เราคิดในข้อเดิมเราได้ว่ายอดขายสุทธิของเราคือ หนึ่งล้านเก้าหมื่น นะครับ หักออกด้วยต้นทุนขายคือ หกแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย ก็ได้เป็น กำไรขั้นต้น สี่แสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ หก สี่แสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อย ใช้ตัวเลือกข้อที่ห้า จากนั้นข้อเจ็ดสิบสี่ถามว่า กิจการมีรายการค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้าในงบแสดงฐานะการเงินเท่าไหร่นะครับ เบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า เดิมทีบันทึกไว้ สามหมื่น หักออกไป หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นของปีนี้เพราะฉะนั้นก็เหลือ ยกไปปีถัดไปเป็นรายการสินทรัพย์คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับใช้ตัวเลือกข้อที่ สามนะครับอันนี้ครับและอันสุดท้ายก็คือ มูลค่าของลูกหนี้สุทธิคือเท่าไหร่ ลูกหนี้สุทธิสักครู่ก็คือ หกพันเก้าร้อย หกพันเก้าร้อย บาทหักออก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าสำรองนะครับ หกพันเก้าร้อย หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ หกพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใช้ตัวเลือกข้อที่สองเอาละครับตรงนี้ก็สำหรับเรื่องของตัว กระดาษทำการเราก็จบหมดแล้วนะฮะ กระดาษทำการเพื่อ จัดทำรายการปิดบัญชีนะครับเราเสร็จครบหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสครั้งถัดไปเราก็จะมาทวนกันในเรื่อง concept เบาๆอีกสักครั้งหนึ่งก่อนสอบนะครับโอเคครับแล้วพบกันในครั้งถัดไปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับสวัสดีครับ